จับตากันอย่างใกล้ชิดสำหรับสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนยังไม่มีทีท่าจะจบลงง่ายๆ เพราะแม้รัสเซียจะประกาศเส้นตายให้กองทหารยูเครนในมาริอูโปวางอาวุธเพื่อแลกกับชีวิตของตนเอง แต่ดูเหมือนว่าจุดสุดท้ายยังไม่มีความชัดเจนเพราะผู้นำกองกำลังยูเครนที่ปักหลักต้านกองทัพรัสเซียอยู่ภายในโรงงานเหล็กอาซอฟสตอลเลือกจะสู้ถึงที่สุดภายใต้ข้อแม้เดียวถ้าจะออกจากฐานที่มั่นสุดท้ายคือจะไม่ยอมแพ้ต่อกองทัพรัสเซียแต่ต้องได้รับการช่วยเหลือจากประเทศที่3พาตัวออกไปเท่านั้นไม่เป็นผลต่อมารัสเซียได้ขีดเส้นตายรอบใหม่ให้ทหารยูเครนที่มาริอูโปวางอาวุธกระทั่งต่อมาทางการยูเครนเสนอให้เปิดการเจรจานัดพิเศษกับรัสเซียที่เมืองมาริอูโปในประเด็นเกี่ยวกับกองทหารของกองทัพยูเครนที่ปักหลักต้านกองทัพรัสเซียในโรงงานเหล็กอาซอฟสตอลซึ่งเป็นฐานที่มั่นหลักสุดท้ายของยูเครนในเมืองมาริอูโปเพื่อรักษาชีวิตของทหารพลเรือนและเด็กที่หลบซ่อนอยู่ในโรงงานดังกล่าวหลังรัสเซียเปิดฉากโจมตีและสามารถยึดเมืองแครมินาได้สำเร็จเป็นเมืองแรก ขณะเดียวกันก็มีสัญญาณความรุนแรงรอบใหม่ที่อาจเกิดขึ้นในเร็วๆนี้หลังจากประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอเมริกาประกาศเดินหน้าอนุมัติเงินช่วยเหลือทางทหารมูลค่า 800 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือกว่า 2.7 หมื่นล้านบาทเพิ่มเติมให้กับยูเครนภายหลังหารือกับประธานาธิบดีโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ของยูเครนโดยความช่วยเหลือดังกล่าวประกอบด้วยอาวุธที่มีประสิทธิภาพสูงจำนวนมากรวมถึงการเพิ่มขีดความสามารถให้กองทัพยูเครนเพื่อการโจมตีในวงกว้างหลังจากคาดว่ากองทัพรัสเซียจะเพิ่มปฏิบัติการทางทหารในยูเครนตะวันออกนอกจากนี้อีกส่วนหนึ่งของมาตรการการช่วยเหลือยูเครนจะถูกนำไปจัดหาเฮลิคอปเตอร์เพิ่มเติมและจัดปืนใหญ่ของสหรัฐให้กับยูเครนเป็นครั้งแรกรวมถึงยานพาหนะหุ้มเกราะรถฮัมวี่หุ้มเกราะโดรนของกองทัพเรือเพื่อใช้ป้องกันชายฝั่งและอุปกรณ์ที่ใช้ในการป้องกันทหารจากการโจมตีด้วยอาวุธเคมีอาวุธชีวภาพรวมถึงอาวุธนิวเคลียร์ที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต ล่าสุดประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอเมริกาได้ออกมาประกาศคำมั่นสัญญาว่าจะเพิ่มเงินช่วยเหลือยูเครนอีก 1.3 พันล้านดอลลาร์สหรัฐหรือกว่า 4.4 หมื่นล้านบาทสำหรับการจัดหาอาวุธใหม่และรวมถึงความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจเพื่อให้ยูเครนรับมือกับการรุกรานของกองทัพรัสเซีย ทั้งนี้ประธานาธิบดีไบเดนชี้แจงว่าการให้ความช่วยเหลือทางทหารครั้งล่าสุดนี้จะถูกส่งตรงไปยังแนวหน้าโดยมีเป้าหมายเพื่อธำรงรักษาไว้ซึ่งเสรีภาพพร้อมโจมตีประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูตินของรัสเซียว่าเป็นผู้ที่ต้องจ่ายหนี้พร้อมดอกเบี้ยนี้ให้กับสหรัฐและชาติพันธมิตรเพราะรัสเซียกำลังวางเดิมพันด้วยความสามัคคีของชาติตะวันตกซึ่งเราจะพิสูจน์ให้เห็นอีกครั้งว่าเป็นการคิดผิดโดยงบประมาณช่วยเหลือก้อนใหม่นี้จะรวมถึงความช่วยเหลือทางทหารมูลค่า 800 ล้านดอลลาร์สำหรับปืนใหญ่ฮาวิเซอร์พร้อมกระสุนจำนวน 144,000 นัด ที่มีความจำเป็นมากรวมถึงอากาศยานไร้คนขับ หรือโดรนเพื่อนำไปใช้ในการสู้รบที่ทวีความรุนแรงขึ้นในภูมิภาคดอนบาสทางตะวันออกของยูเครน และเป็นเม็ดเงินเพิ่มเติมจากความช่วยเหลือทางทหารมูลค่า 2.6 พันล้านดอลลาร์ที่ประธานาธิบดีไบเดนได้อนุมัติไปก่อนหน้านี้ ขณะเดียวกันสหรัฐยังจัดส่งเงินช่วยเหลือโดยตรงทางเศรษฐกิจอีก 500 ล้านดอลลาร์ให้แก่ยูเครน เพื่อนำไปใช้เป็นเงินเดือนของรัฐบาล เงินบำนาญรวมถึงในโครงการอื่นๆ ทำให้เงินสนับสนุนของสหรัฐต่อเศรษฐกิจของยูเครนขณะนี้เพิ่มขึ้นเป็น 1,000 ล้านดอลลาร์ อย่างไรก็ตามถึงแม้สหรัฐและชาติตะวันตกจะเดินหน้าช่วยเหลือยูเครนในด้านต่างๆ แต่ประธานาธิบดีโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ของยูเครนที่ออกมาแสดงความขอบคุณต่อการให้ความช่วยเหลือครั้งล่าสุดของสหรัฐ ได้ระบุว่าปัจจุบันยูเครนต้องการความช่วยเหลือมากขึ้นเรื่อยๆ และตัวเลขจะสูงถึง 7,000 ล้านดอลลาร์ต่อเดือน เพื่อชดเชยความสูญเสียทางเศรษฐกิจ รวมถึงนำไปใช้ในการจัดหาอาวุธ และการทำสงครามที่ต่อเนื่อง โดยผู้นำยูเครนระบุว่าขณะนี้อาคารหลายหมื่นแห่งได้รับความเสียหายรวมถึงโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นที่กลายเป็นซากปรักหักพัง ทำให้ยูเครนจำเป็นต้องใช้เงินหลายแสนล้านดอลลาร์เพื่อสร้างมันขึ้นมาใหม่ และจากสัญญาณการร้องขอความช่วยเหลือดังกล่าวดูเหมือนจะเริ่มสร้างความไม่พอใจกับชาวอเมริกัน โดยผลโพลที่สำนักข่าว AP จัดทำขึ้นร่วมกับศูนย์วิจัย NORC แสดงให้เห็นว่าความต้องการของชาวอเมริกันที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมกับสงครามนี้ลดลงแล้ว โดยมีผู้ตอบแบบสอบถาม 32% ที่เห็นว่าสหรัฐควรมีบทบาทสำคัญในความขัดแย้งดังกล่าว ลดลงจาก 40% ในเดือนที่แล้ว แต่ยังสูงกว่าในเดือนกุมภาพันธ์ที่ 26% เล็กน้อย ขณะที่ 49% เห็นว่าสหรัฐควรมีบทบาทเพียงเล็กน้อยเท่านั้นในสงครามนี้